มีด้วยเหรอครับ
มีแชร์ให้เอาไหมในกระเป๋าพี่มีนะฮะ โอเคได้เติมน้ำสักหนึ่งรอบได้ไหมสนุก
ได้ครับได้ครับได้ครับได้เลยครับสู้เลยครับ
พี่มีเคล็ดลับมีอะไรอยากจะบอกจริงๆช่วงนี้ดื่มน้ำให้เยอะๆนะฮะเพราะว่าเกมของเราในวันนี้ดูแล้ว สุดๆนะฮะอยากให้ทุกคนทำเต็มที่นั่นเองครับเมื่อสักครู่เข้ามา วันนี้เรามีการแบ่งทีมนะฮะเพราะฉะนั้น
แบ่งไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
คุณแอฟประธานในพิธีทั้งสองท่านคุณจะต้องทำการ แบ่งทีมว่าใครจะได้เป็นหัวหน้า ฝั่งไหนสีอะไร
อ่า
นะฮะแล้วตอนนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญพิตตี้บอยหนุ่มหล่อของเรา มาพร้อมกล่อง ITSSKIN คุณสามารถ คุณไม่ต้องคนนะ
มีอันเดียว
ลูกเดียวนะฮะ เราจะเปิด ลูกบอล วงล้อที่หนึ่ง รุ่นนี้แกะยากนะพี่แกะให้ ซื้อมาใหม่แพงอันนี้แกะยาก มันมีรหัสครับมันมี password คือพี่แกะให้หน่อยโอเค โอเค และ แม็กกี้
เลขที่ออก
ได้สี
สีเขียว
สีแดง
สี
สีเขียวว่าคุณมั่นใจในหัวหน้าทีมคุณเท่าไหร่ฮะ 100% สีแดงครับ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์
ที่เขาบอก1 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่มั่นใจ
สีแดงฮะคุณมั่นใจในหัวหน้าทีมคุณขนาดไหนนะครับ โอเคไหมเงียบยิบเลยนะฮะ ปล่อยให้ตามเนอะ เนอะเนอะได้เลยนะฮะเนอะเนอะเนอะอ่ะคุณสีเขียวนะ
สีเขียว
green one นะสีเขียวนะ
ใช่ครับ You on my team นะ
สีแดงฝั่งนี้ แน่นอนเรามีประเพณี
ผมห้ามมี
ประเพณีเลยประเพณีทุกครั้งที่เราไปกีฬาสี เราต้องมีประกวดเชียร์ลีดเดอร์
เข้าทางละ
เขาทางไหม
เข้าทางละ
เราจะต้อง lucky draw ลูกทีม ให้เลือกระหว่างหัวหน้าทีมคุณเต้นคนเดียวกับพร้อมลูกทีมด้วย
ผมลูกทีมครับ
พร้อมลูกทีม
เต้นคนเดียวจะเป็นทีมได้ไง
อะไรนะ
เต้นคนเดียวจะเป็นทีมได้ไง
ลูกทีมตบมือไง
เรามาเป็นทีม
อะไรนะ
เรามาเป็นทีม
เรามาเป็นทีม
มั่นใจในลูกทีมมากเลย
อะไรนะ
เรามั่นใจในลูกทีม
ลูกทีมมั่นใจไหมลูกทีมไม่มีความมั่นใจเลย เพราะฉะนั้นเราจะมาวอร์มกันหน่อยดีกว่า คุณและทีมนะความเป็นธรรม
ครับ
กอไก่โยนหัวก้อยขอไข่ปล่อยยิงฉุบใครจะเต้นก่อน
ถ้าเกิดโยนหัวก้อยหาเหรียญให้ทันไหมครับ
ฮะนี่ไง
เอามีเหรียญแล้วด้วย
เฮ้ย
มันคือเหรียญล่องหน
เหรียญใสวะเนี่ย
อ๋อโอเค
เหรียญใส
นะเหรียญล่องหนเครื่องหมิงนะคุณเอาหัวแล้วก้อย
อ๋อโอเค เอาก้อยครับ
เอาก้อยคุณเอาหัวแล้วก้อย
เอาก้อย
เอาหัว
เอาหัวก็ได้
อันนี้คุณเอาก้อย
เอาก้อย
อันไหนหัว
อันนี้ไงมัน
โอเค
อันนี้ได้ครบไหมเนี่ย
ฮะ ครบฮะ
อ๋อ
ไม่ครบโอเค
โอเค
หัวก้อยนะคุณเป็นก้อยนะ
หัว
ครับผม
ผมเป็นหัวนะ
โอเค
ครับ
So everyone you gonna draw นะ Who will be the first one นะ
โอ เค
for dance นะ3
โอเค
2 1ก้อยฮะเฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปแบบนี้เลย
ก้อยนี่คือเล่นทีหลัง
ก่อน
อ่ะ
ก้อยก่อนไงออกมาเลยให้ก่อน
เล่นทำไม อ๋อโอเค
ก้อย หรือเอาหัวดิ
เฮ้ยเอาเมื่อกี้ถูกแล้ว
เอาก้อยเนาะเอาก้อย
อ๋อโอเค ก้อยก็ก้อย
เดี๋ยว
ก้อยก่อนนะ
โอเคครับ
เพลงที่เตรียมมา
เฮ้ยมีเพลงที่เตรียมมา
มี
I will love you more
ป่า
เฮ้ย
เอาไม่ใช่หมอเลย
ป่าเล่นเพลงอะไรได้บ้างป่าเล่นเพลงอะไรได้บ้าง So everyone you can sing ไก่ย่างถูกเผาไหม
เฮ้ย
You can sing
นี่คือเพลงที่เตรียมมา
ใช่
แล้ว I Will Love You More หายไปไหนแล้ว
ติดลิขสิทธิ์ครับเพลง
อ๋อติดลิขสิทธิ์โอเคโอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้เราซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว
เคโอเค
โอเคโอเค
ซื้อลิขสิทธิ์ไก่ย่าง
1,200,000 บาทครับไก่ย่าง
โอเคครับ
โอ้โ
ถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา
ห
เขาจะ center นะ center เลย center
เซนเตอร์นะ
เลย center เลย It's called ไก่ย่างถูกเผานะ everyone
โอเค
you can sing ไหม No เนาะ ไทย can ใช่ไหม everyone นะตีให้ตรงจังหวะนะ
อ่า
ฝากเป็นกำลังใจให้มือกลองเราด้วยนะ
นี่เหรอ
อ๋อเนี่ยอันนี้ผมจะเต้นเลยเหรอ
ฮะ คนเดียว the first one นะ
เฮ้ย
เอาคนเดียว the first one
center
แล้วลูกทีมผมล่ะ
you the second ปรบมืออย่างเดียวเลย ลูกทีมมีหน้าที่สองอย่างปรบมือกับ zoom in zoom out
อ่า เออเออ
โทรศัพท์และ zoom in zoom out
โอเคโอเค
ถ้าใครมีใจก็หยิบพู่ขึ้นมาเขย่าเขย่าได้นะฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ มี
อ่า
นะฮะ อ่ะ ทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับมือกลองเราด้วยนะฮะ
อ่า
เอาผมสิผม
คุณหลายงานแล้วอันนี้งานแรกนะ
อ๋อโอเคโอเค
งานแรก
สู้ๆอ่ะพี่
งานแรก the first job นะ
สู้เลยฮะ
the first job นะโอเคไก่ย่างถูกเผา ขออนุญาตเก็บใหม่ได้เลยพร้อมนะ
นี่ เก็บไมค์แล้วเผาเต็มที่เลยเมื่อกี้
<laughs> พร้อม นี่พร้อมนะ3 2 1ไป นี่เป็นไก่ย่างฝั่งสีเขียว ไก่ย่างฝั่งสีเขียว
ขอโทษนะไก่เขินไปหน่อยเมื่อกี้
ไก่ตัวจริงเลยอ่ะ
ผมต้องเป็นไก่ด้วยเหรอ
เอาไปอ่ะ
เป็นด้วยเหรอ
จริงๆอะมันขาดอะไรไปหน่อยหนึ่งนะ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
มีอุปกรณ์
อ๋อหางไก่อันนี้หางไก่
หางไก่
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 ปีกไก่พี่เก็บไว้
เอ้ยผมต้องเอาไก่กับเขาด้วยเหรอ
ถูกต้อง นอกจากไก่มีเพลงอะไรอีกไหม
อยากรู้ว่าไก่จะเขินไหม
อ่ะไก่นะ อะไรนะ
เออเต้นให้พี่
เต้นให้พี่เขาดูหน่อย
เออ
ว่าไก่
เออ
โอเค <laughs> ว่าไก่เจนอัลฟามันเป็นยังไง มาพร้อมไหม3 2 1ไก่ย่างถูกเผา
ย่างถูกเอ้ย
ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม่เสีย มันจะโดนไม่เสีย เสียบตูด เสียบตูด รอจริงๆรอจริงๆรอจริงๆ
เออ มันจะย่างถูกเผามันจะโดนไม่เจ็บเอ้ยมันจะโดนไม่เจ็บเอ้ยเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา โอ้จริงๆรอจริงๆรอจริงๆไก่ย่างถูกเผา
อ่ะ โอเคฮะ
เข้าใจงานแรกตีเพลินไปหน่อย
ลุกอะไรนะ
งานแรกตีเพลินไปหน่อย
ตีเพลินไปหน่อยจริง
ป๋าขอจ้างมา3เพลงใช่ไหม เราเหลืออีกหนึ่งเพลงนะดิเนอะ
ฮะ
เราเหลือไก่หนึ่งตัวเราจ้างมา3ตัว1 2 3
นี่ไงไก่ชมพู
ไก่ชมพู
ไก่ชมพู
พี่เป็นเป็ดฮะ
โอเค
ฝากหน่อยนะ
อ๋อนึกว่าจะขึ้นไปด้วยกัน
เพื่อความพร้อมเพรียงฮะ
เราไม่มีลัคกี้ดอยหยิบขึ้นมาเหรอ
ไม่มีฮะ
อ่ะคุณแพตตี้
ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะเป็นลัคกี้ดอด้วย น่าจะเป็นผู้ประสบภัยด้วย แต่เอเวอร์วันนะอันนี้ไม่เข้าเกมแรกเลยนะฮะ
เปียกแล้วนะ จ๊ะ
It's not the first game นะ just benefit นะอันเนี้ย
จะซื้อ
<laughs> just benefit นะ you everyone ไก่ย่าง2ตัว นึ่งก็ได้อ่ะโอเค ฝากเพลงอะไรอีกไม่มีเพลงอะไรอีกไหมนะ แจวมาแจวจ้ำจึกนะ เปลี่ยนละเชงละเชงละ มาแจวมาแจวจ้ำจึก ฮะ เอาไปกินบนเรือ พี่ร้องเป็นไหม ผมได้แค่เปิดหัวอย่างเดียวนะ เพราะโตที่จีเหมย Middle School China นะได้แค่แจวมาแจวจ้ำจึกจริงๆนะฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ร้องเป็นไหม เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมไม่ติดตื้อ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 โอ้พี่ร้องได้ใช่ไหม ไม่ได้ ทุกคนร้องได้ไหม Everyone can sing ไหม So you can sing แจวมาแจวจ้ำจึกไหม Really อันนี้ top chart in Thailand เลยนะ top chart นะ <laughs> ไอจูนนี่ number one นะ โอเค 10 year นะ 10 year เลยนะ โอเค พร้อมนะ So everyone พร้อม three แจวแจวตื้อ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  ที่ไหลลึกนึกถึงต้นแจวแจวมาแจวจ้ำจึก ลึกนึกถึงต้นแจวแจวเรือจะไปซื้อของแจวเรือจะไปซื้อของ เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม เอาใหม่ เมื่อกี้ซ้อมป่าที่ทิ้งเงินแล้วซ้อมเนาะโอเคซ้อม
ใครจ้างมาเนี่ย
มือหนึ่ง
ไม่ MC เนี่ย
<laughs> งานวันแรกด้วย งานแรกเนาะงานแรกเนาะโอเคไม่เป็นไรขออภัยแทนป่าด้วย three two one go แจวแจวน้ำนิ่งไหล แจวแจวแจวน้ำนิ่งไหล แจวแจวเรือจะไปซื้อของแจวเรือจะไปซื้อของใครมีเจ้าของลุกขึ้นมาแจวแจวแจวน้ำนิ่งไหล แจว โอเค โอเคจบแล้วนะจบแล้วนะ อันนี้แค่โชว์เปิด เราจะมีโชว์ปิดด้วย โชว์ปิดก็จะมีการโยนตัวนะ ขึ้นด้านบนแล้วก็ม้วนอีก3รอบลงมาล่าง
โชว์เปิดในขนาดนี้
<laughs> โอเคนี่โชว์เปิดนะ just opening show นะ everyone
โอเค Just opening
just opening only นะโอเคได้เลยกลับมาสู่สคริปต์
อ๋อโอเค
สคริปต์อย่างเดียว
มีสองบรรทัด
ไม่เห็นมีเพลงแจวเรือเลยทำไม
มีอยู่สองบรรทัด
ไหนแจวตรงไหน
อ๋อพี่อ่านผิดโทษทีคนได้นะฮะอ่ะวันนี้เราได้
ครับ
หัวหน้าทีมเรียบร้อยแล้ว หัวหน้าทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณสามารถขิงข่าคุณสามารถจิงเจอทีมฝั่งตรงข้ามได้เลย คุณสามารถจิงเจอ
อะไรนะจิงเจอคืออะไร
จริงค่ะ
ขิง
จริงเจอ
คุณสามารถจิงเจอได้เลย
อ๋อจิงเจอ
จริงเจอได้เลย
ขิงได้เลย
อ่าโอเค
โอเค
สู้ๆ
คุณดูจากลูกทีมคุณแล้วคุณคิดว่าคุณใครเป็น number one
ผมดูจากลูกทีมผมแล้วนี่ยังไงผมเป็น number one คุณดูสิครับตัวตึงตัวเต็มทั้งนั้น
อ่า อ่า
คุณตึงไม่เท่าผมหรอก
เอ้ย
แหม
ดูสีผมด้วย
เออ
เขาไม่ได้มาเล่นๆพี่
อ่า
เขามาเอาแชมป์วันนี้
แต่ทีมคุณนี่สัญญาจะให้วิกผมยังไม่ให้สักทีนะ บอกจะเอาสีฟ้าสีม่วงให้
ก็เขาจะเก็บไว้ใส่งานนี้ไง
อ๋อ
เพื่อมาเอาแชมป์ไง
อ๋อ
อ่า
มาเอาแชมป์
ระวังตัวไว้
เดชะบุญเนาะเราได้สีแดงเนาะแต่ได้สีเขียวหาวิเขียวไม่ทันจริงๆเนาะ มีเหรอ Thailand number one Thailand number one นะ
ใช่ไหม number one เลยนะ
โอเคได้เลยอ่ะวันนี้พอสมมุติว่าถ้าเรานึกถึงกีฬาสี
ครับ
คุณนึกถึงเกมอะไรในสมัยคุณที่คุณโตมาคุณมีการแข่งเกมอะไรบ้างในกีฬาสี当你想到运动会的时候，你想到哪个项目啊？
กีฬาสีใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่กีฬาสี
ผมมีที่ชอบเลย
อ่ะคุณ
ว่ายน้ำครับ
พี่ไปว่ายที่ไหน
คุณโตที่ไหนมาเนี่ย ว่ายน้ำเหรอ
ว่ายน้ำพี่
ว่ายน้ำครับว่ายน้ำฮะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำฮะ
เหรอฮะ
เออ
ชักเขยอร์ครับ
ชักเขยอ
เออชักเยอะ
ชักเขยอร์เอาจริง
อ๋อวันนี้ต้องมีการชักเขยอเกิดขึ้นแน่ๆ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
Today we have a ป่าเหอนะ
ปลาเหอ
ป่าเหอชักเขยอ
เหอ
ตุยตุย
นะฮะแล้วก็มีการว่ายน้ำ
อ่ะฮะ
โรงเรียนนี้มีสระว่ายน้ำไหม
นี่เลยกระโดดไปข้าง
สูบน้ำออกดีนะครับวันนี้เลยไม่ว่างนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ตอนแรกเราจะเตรียมไว้ให้ว่ายน้ำแล้ว
ๆอ๋อ โอเค
ควรจะเป็น benefit เกินไปนะฮะ
โอเค
นะฮะ
อยากรู้เหมือนกันมันจะเข้างานเมื่อไหร่
ฮะ เขาบอกว่าไม่รีบใช่ไหม
<laughs> ไม่รีบไม่รีบ
ฝนตกไม่รีบเนาะออกไปไงน้ำก็ท่วมโอเคได้เลยนะฮะอ่ะคุณเราจะเข้าไงดี
ต่อเลย
พี่ขอดูสคริปต์ก่อน
เดี๋ยวอ่านให้
ไปดูสคริปต์ก่อน
อ่าแต่ก่อนจะไปว่ายน้ำ
อ่า มันเป็นยังไง
เรา ต้องมาทำ benefit กันก่อนนะ ทุกคน everyone ต้าเจียเนื่องจากเกมวันนี้มันสุดๆจริงๆเรามีเกมวิบากด้วยนะฮะ
กินวิบาก
ปอกแป้งเลยปอกแป้งหาเหรียญ
อ่า อ่า
อ่า
So you know ปอกแป้งหาเหรียญ inter fan you know ไหม We have a ผัด we have a powder นะ And we have a coin นะ Use mouth only นะ โอเคไหม You don't know เหรอ Thailand signature and we have a มันแก้ว you know is มันแก้ว
เดี๋ยวมา
เออมีท่าให้ดูด้วย
มันแก้วนะ
อ่าโอเค
ชอบอ่ะ
บัตเตะปี๊บ
บัตเต็ด
หาปี๊บไม่ทันวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะให้ทุกคนทำ
อ่าโอเคโอเค
benefit ก่อน
โอเค
ตอนนี้staff บอกว่าเร่งได้แล้วพี่เจิ้นนะฮะโอเคได้เลยเราจะทำ benefit ก่อนเนาะ
ครับขอบคุณครับ หมดมันแก้วไม่ทำแล้ว
เนาะนะฮะทำ benefit ก่อนนั่นเองครับโดยที่เราจะเริ่มจากนะฮะถ่ายรูปนะครับ So ladies and gentlemen, for the part we gonna go about benefit part. We'll take a photo first because today we have a lot of game นะเรากลัวจะมัดคณะคุณนะ move นะ move move ตรงนี้นะ นะโอเคนะเราจะเริ่มจาก Top Spender 20ก่อน Top Spender 20 where are you? Top Spender 20 Top Spender 20 นะอยู่ไหนอยู่นะ เราจะถ่ายรูปกับกล้องใหญ่ก่อนกล้อง